นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมอากาศหนาวและพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะวันนี้อากาศเปิดสามารถชมทะเลหมอกได้อย่างสวยงามอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะเมื่อวานนี้มียอดนักท่องเที่ยวขึ้นไปที่ดอยอินทนนท์กว่า สองพันเจ็ดร้อย คนค่ะ และคงจะข้ามเชียงรายไปไม่ได้นะคะจุดท่องเที่ยวมีหลายจุดก็คึกคักแทบจะทุกจุดเลยค่ะโดยเฉพาะที่ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบกองร้อยทหารม้ากองบังคับการควบคุมที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สองกองกำลังผาเมืองค่ะอยู่ไม่ไกลจากบ้านผาฮีอำเภอแม่สายนะคะในจุดนี้เนี่ยปัจจุบันทางกองกำลังผาเมืองเขาส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์สามารถไปชมวิวทิวทัศน์ของจุดที่เป็นพื้นที่สูงนะคะและยังสามารถชมทะเลหมอกชายแดนได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถ ชิมกาแฟซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกในท้องถิ่นช่วยให้ชาวสวนในชุมชนเขามีรายได้มีเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจชุมชนด้วยนะคะ ไปดูกันที่จังหวัดตากค่ะก่อนหน้านี้เขื่อนภูมิพลถูกจับตามองเรื่องของปริมาณน้ำจากสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ก็ไปท่องเที่ยวกันได้แล้วนะคะ ฝนที่ผ่านมาทำให้เขื่อนมีน้ำเต็มเลยค่ะน้ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรเป็นร้อยละแปดสิบเก้าของความจุนะคะ ถ่ายภาพก็จะสวยนิดนึงเพราะว่าน้ำเยอะนะคะนอกจากนี้ยังสามารถไปเที่ยวชมสวนน้ำพระไทยซึ่งอยู่ในพื้นที่เขื่อนได้อีกด้วยค่ะ ลงมาที่นครสวรรค์นะคะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงวันหยุดเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดพิเศษของคนในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีและสมุทรปราการค่ะหลายคนก็เลยบอกว่าแม้หยุดยาว สี่ห้า วันกลับบ้านดีกว่านะคะที่สะพานเดชาติวงศ์จนถึงสามแยกอุทยานสวรรค์รถหนาแน่นอยู่พอสมควรตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะซึ่งทางพันตำรวจโทพิทักษ์การินชัยรองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์บอกว่าเปิดช่องทางพิเศษที่สะพานเดชาติวงศ์ที่เป็นคอขวดให้แล้วนะคะเพื่อที่จะรองรับการเดินทางขึ้นสู่พื้นที่ตอนบนของประเทศก็คาดว่าน่าจะเดินทางกันได้สะดวกมากขึ้นแล้วค่ะ